ความหรูต้องมีนะคะ ราคาดีๆก็ต้องมานะคะ กับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ Mercedes-Benz CLS สองห้าศูนย์ AMG รุ่น Facelift นะคะ ออกใหม่เนี่ยเฉียด ห้า ล้านนะคะ แต่ว่าไลฟ์นี้นะคะมาในราคาพิเศษค่ะ เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พลาดคันนี้ไปนะคะ เสียใจแน่เลยค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz CLS สองห้าศูนย์ AMG รุ่น Facelift นะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับสีเทานะคะ Palladium Silver นะคะ จะดูหรูก็ได้ดูเท่ก็ดีนะคะ แถมยังดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกอีกด้วยนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมออปชั่นแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้ค่ะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ และเลขไมล์ค่ะวิ่งน้อยมากนะคะ เพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ ถ้าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าวิ่งน้อยสุดๆเลย แถมมาในราคาน่ารักน่ารักนะคะ เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ค่ะโดดเด่นค่ะตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาค่ะ จะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ พร้อมโครเมียมสีเงินตรงนี้นะคะ และก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ด้วยตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะคะ ที่เป็นดาวเต็มแบบนี้เลยนะคะ สอดรับค่ะกับลิ้นกันชนด้านล่างนะคะ ที่เป็นสีเงินอีกด้วยนะคะทำให้ตัวรถคันนี้นะคะ ดูมีความหล่อขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเลยทีเดียวค่ะ ระบบไฟนะคะ สุดโฉบเฉี่ยวดวงนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ Multi-Beam ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นแรกเลยค่ะที่ใช้ Multi-Beam นะคะ และในปัจจุบันค่ะ รถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ หลายๆคันนะคะ ก็ยังใช้ระบบนี้อยู่นะคะ ได้ทั้งความสวยหรูในเรื่องของดีไซน์นะคะ และความปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ แล้วก็ล้อของเขาค่ะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตนะคะ ลาย multi-spoke ค่ะ ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลยทีเดียวนะคะ และสัดส่วนด้านข้างของ ซี แอล เอส ค่ะ จะเห็นถึงความกว้างแล้วก็ความยาวนะคะ คือด้านในเนี่ยนั่งได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะคะ ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package ด้วยค่ะ เพียงแค่เราพกกุญแจไว้ใกล้ตัวนะคะ ก็สามารถเปิดปิดประตูรถนะคะ ได้แบบอัตโนมัติได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกระจก frameless ไร้ขอบแบบนี้อีกค่ะ และด้านหลังของเขานะคะ ก็ยังมีฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็เสริมความหล่อค่ะด้วย diffuser แบบปลายท่อคู่อีกด้วยนะคะ คันนี้ค่ะมาในราคาน่ารักน่ารักนะคะ เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับสมรรถนะเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าสวยหรูคู่ความประหยัดค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี ค่ะ ให้กำลังสูงสุดนะคะ ถึง สองร้อยสี่ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ และ top speed สูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ สองร้ อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ เพียงแค่ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถสวยๆคันนี้นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับภายในของ ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ คันนี้นะคะ ก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เสริมความฮารูฮารามากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วย trim ค่ะ ที่เป็นลายไม้สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คอนโซลกลางนะคะ รวมถึงขอบประตูต่างๆนะคะ ก็ยังเป็นสีดำที่เป็นแบบลายไม้สีดำเงาด้วยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นตัว Facelift ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็คือหน้าจอค่ะ ถ้าเป็นรุ่นก่อน Facelift เนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอแบบว่าฝังนะคะ แล้วก็จอเล็ก แต่ว่าตัว Facelift เนี่ยคือเพิ่มเติมขึ้นมาหน้าจอค่ะ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยคล้ายๆ iPad นะคะ เป็นหน้าจอ Command Online ค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ ผ่าน controller ตรงนี้ได้เลยนะคะ การดีไซน์ของ ซี แอล เอส ค่ะ ก็ให้ความหรูหราแล้วก็คลาสสิกเนี่ยผสมผสานกันเลยทีเดียวนะคะ คือสภาพรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยเนียบกริบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับหลังคา Sunroof ค่ะ เวลาเราขับไปต่างจังหวัดนะคะ เราก็สามารถเปิด Sunroof นะคะ ชิลๆได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ทรงสามก้านท้ายตัดแบบนี้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็ยังมีม่านหลังไฟฟ้าค่ะ เราสั่งงานผ่านด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ซี แอล เอส นะคะ ก็เหมาะค่ะที่จะเป็นรถผู้บริหารนะคะ หรือว่ารถครอบครัวก็ดีนะคะ เพราะว่าด้านหลังของเขานะคะ จะแบ่งเป็นแบบ private zone เลยนะคะ นั่งแบบแยกอิสระกันไม่ต้องแบบเบียดกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถูกคั่นนะคะด้วยคอนโซลกลางแบบนี้นะคะ ก็สามารถเก็บของได้นะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ วางแก้วน้ำเนี่ยก็ได้เลยนะคะ นั่งแบบผู้บริหารชิลๆสวยๆนะคะ แถมนะคะรถใหม่เนี่ยเฉียด ห้า ล้านนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย Benz เอ็น เค นะคะ ตั้งราคาพิเศษเพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ถูกลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตัวรถนะคะเป็นปี สองพันสิบสี่ ค่ะ และเลขไมล์นะคะ วิ่งน้อยค่ะ เพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะคะ ประมาณ แปดพัน กิโลเท่านั้น ถือว่าวิ่งน้อยสุดๆเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ Benz เอ็น เค ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ สวยหรูคู่ความประหยัดนะคะกับ Mercedes-Benz CLS สองห้าศูนย์ AMG รุ่น Facelift นะคะ ราคาพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้ค่ะอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มาที่ Benz NK ค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ